หลายก็เป็นหนี้เขาอีกไปหน่อยเอ้ย
โอ้บ่ต้อง
ครับ
แต่ว่าคนรวยบ่
รวยมากมายดอกให้แต่บ่เป็น
พี่น้อง
แต่ว่าคนรวยบ่เป็นหนี้ดิ
บ่มี
จอดขาย
คนเฮาบ่มีโรคก็บ่เป็น
รวยแหละ คนรวยแหละตัวหนี้หลาย
อย่าไปซีเรียสเด้อพี่น้องกับคำว่าว่าคนรวยบ่เป็นหนี้เป็นทุกคนคนจนก็เป็นคือกันพี่น้อง
บอกเพราะว่าคนรวยมันเป็นหนี้ใช้ค่านั่นค่านี่เนาะ
อย่าไปซีเรียสกับคำเว้าคนขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหนี้กัน
แต่ว่าคอยบ่เป็นหนี้คอยก็เป็นหนี้คือกัน
คนขายก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็นหลายกันนี่บ่เป็นว่า
ไปหน่อยอย่าว่าคอยบ่เป็นหนี้คอยก็เป็นหนี้คือกัน
เป็นหยัง
เป็นหนี้ปลาอ้อย
หนี้สินทุกคน ทุกคนล่ะพี่น้องเอ้ย
ก็สร้างแล้วเจ้าก็ยังสิได้ไป
อันนี้พากันจมให้ฟังนั่นเนี่ย
เป็นบ่
ใครจะสอนเพิ่นน่ะ
อาสอนหายเพิ่นแหน่
เห็นก็ว่าเห็นแล้วเนาะ
กำลังถ่ายคลิปบ่มีเวลาหา
แต่ว่าคอยบ่เป็นหนี้คอยก็เป็นหนี้คือกันละลุงเอ้ย
แม่นบ่
คอยเป็นหนี้ปลาอ้อย
ว่าแต่เป็นนี่แต่เฉพาะคนขายก๋วยเตี๋ยวข่อยก็เป็น <laughs> ตลอดตลอดยอดยังย้อนนั่นแหละ
บอก
ปากท้องละเสมอ
ก็ได้เอาซ้อนนี่มาตักแหมไปหน่อย
แล้วเอาเปียทิ้งให้คน
อ่า
มันลอยเอา
ครับพี่น้อง
ก็ได้เป็นหนี้ทุกคนละเป็นหนี้หลายมาหน่อยเท่านั้นแหละ
มื้อนี้จมเรื่องนี้เรื่องศีลให้ฟังลูกค้าเฮาจมเรื่องนี้เรื่องศีล
อืม
ฮะ
หมอว่าเพิ่นลูกค้าจมเรื่องนี้เรื่องศีลให้ฟังมื้อนี้
มันนี่มือสีสันมันดีเลย
ยากแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าส่ำนี้แหละพี่น้อง
เอาก็ไปเฮ็ดงานบ่เห็นเจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
ข้อยไปเฮ็ดงานอยู่ในวัดคุณ
กดติดตามแม่แน่เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อสวัสดีครับ
ข้อยก็เห็นเจ้าคือกัน